สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์ สองร้อยสิบหก วัตต์ ขนาด สิบสี่ นิ้วครับผม สปอตไลท์ตัวนี้จะมีออปชั่นก็คือมี สอง สีในตัวเดียวครับ แสงสีขาวและแสงสีส้มในตัวเดียวครับ สองร้อยสิบหก วัตต์ มาพร้อมขายึดสไลด์ สอง ตำแหน่งครับ ซ้ายขวาครับ ตัวนี้ติดกันชนหน้าออฟโรดหรือว่า ออฟโรดยกสูงได้ครับ บอดี้ทำจากมีเนียมครับ ใช้ไฟได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ครับผม ขนาด สามคูณสิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นหลอดชิป สาม วัตต์ สองสีในตัวเดียวครับ มาดูด้านหลังนะ นี้สายไฟใช้ได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะครับ มีไฟเส้นใหญ่ สองร้อยสิบหก วัตต์ ขาสไลด์มาให้อุปกรณ์ครบชุดครับ พร้อมติดตั้ง ผมจะรีวิวแสงตอนกลางคืนให้ดูนะครับ ว่าแสงตอนกลางคืนสว่างมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ตัวนี้มีสเต็ปในตัวครับ เปิดปิดสเต็ปเปลี่ยนตามรอบครับ กระพริบได้ตามเลือกได้ตามใจชอบครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไฟสปอตไลท์ สองร้อยสิบหก วัตต์นะครับผม ตัวนี้ขนาดความยาว สามคูณสิบสี่ นิ้วนะครับ จะมี สอง สีในตัวครับผม จะเป็นด้านข้างจะเป็นแสงขาวนะครับผม ก็มีสีเหลือง ขาวเหลืองสลับกันได้ครับ แสงสีขาว แล้วก็เหลืองล้วนครับ สวยงาม ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม มีสเต็ปในตัวเป็นขาวกระพริบ เหลืองกระพริบ ขาวเหลืองสลับกันนะครับผม สนใจสินค้าก็สอบถามมาได้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ